สวัสดีผมสวัสดีมื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าผมมื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าพามาอยู่ หม้องที่เรามาปลูกตะไคร้เครื่องครับมื้อนี้มาออกมาเบิ่งตะไคร้ ว่ามันติดบ่ ทางหลายก็ย้านมันบ่ติดครับ ก็ฝนตกมาโอ้ ฝนตกมา สามสี่มื้อครับ ก็ บ่รู้ว่า จะเกิดหลายปานใด จักสิติดบ่ติด ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งครับมื้อนี้ ไปครับ ชมพร้อมๆกันครับผม ครับผม เอา มาเบิ่งตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับ นี่ตะไคร้ หลายครับปลูกขึ้นไปฮอดพู้นครับเทิงๆ นี่ก็ติดแล้ว เริ่มติดแน่แล้วครับ เริ่มใบก็เริ่มออกแล้ว ใบตัวนี้เริ่มออกแล้วครับ ติดครับติด แฮ่งย้านมันบ่ติดอยู่ เทื่อแรกเลยมันฝนจะบ่ตกครับ บัด บัดละไคอยู่ครับ ฝนตกลงมาเกิดดีครับงาม กำลัง ติดขึ้นมานี่โอ้กอใหญ่ๆครับ สุดยอดเลย มื้อนี้พาออกมาเบิ่งตะไคร้ครับ บรรยากาศครึ้มๆคือจั่งฝนจะตกอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันที่สี่ครับ เพราะว่า บ่าวต๊ะมาปลูกตะไคร้ก็วันที่ วันที่ยี่สิบเก้าหรือวันที่สามสิบเอ็ดนี่นะครับ นายเป็นวันที่สามสิบเอ็ดครับ ก็มาปลูกตะไคร้นายเป็นวันที่สามสิบเอ็ด ก็หลายมือแล้ว ก็ได้ เป็นอาทิตย์ละ ก็ติดครับ แต่อันนี้มันอีหยังอันนี้ มันมาเกิดแซมจักมันมาแต่ไสครับนี่ตะไคร้เรา ก็หญ้ามันมีปัญหาที่หญ้าครับฝนตกลงมาหญ้าโป่งอีกแล้ว หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ถ่ายอีกเจ้าหนึ่งครับ จะมีอีกเจ้าหนึ่งมาปลูกทางนี้ อีกเจ้าอีกเจ้าหนึ่งนี่เอา เอาผู้เดียวนี่ แปดไร่ครับผมเอาผู้เดียว แต่ตัวนี้ปลูก ลองเบิ่งก่อนครับลองเบิ่งกับพระเจ้าปีแรก ครับ อืมเปอร์เซ็นต์ติดอยู่ มะขามก็งามครับมะขาม พู้นนะมะขามอุ้มใหญ่ พาไปเมืองบรรยากาศครับผม ออกมายางเมือง ตะไคร้ หอมครับตะไคร้หอมตะไคร้เครื่องเครื่องเฮาที่ว่า เขาเจ้าส่งออกนอก เขาเจ้าส่งออกนอก เอามาเฮ็ดแบบตะไคร้เครื่องอบเฮาครับตะไคร้เครื่องอบ ที่ว่าอบไก่อบ หมูอบอันนี้ล่ะครับ ตะไคร้ตัวนี้ เป็นตะไคร้เครื่องครับบางคนเขาก็ฮ้องตะไคร้หอม โอ้ติดดีครับติด ตะไคร้เฮา รอด ว่าจะพาย่างไปนึงไปเบิ่งเทิงๆครับย่างไปบ่ได้ ดินลมหมดฝน ฝนตก มื้อเช้านี่ก็ตก นี่ครับผม ปลูก ก็จะปลูกเบิดครับจะปลูกตะไคร้เบิดเลย อยู่นำป่าบักขามนำร่องบักขามนี่ อยู่นี่ก็จะมีอยู่ ประมาณสามสี่เจ้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของอีก เจ้าหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นของคุณประพิษที่เฮามาปลูกนี่ ที่เฮามาปลูก แล้วก็ตัวข้างๆนั่นก็จะเป็นของ อีกเจ้าหนึ่ง อีกอีกข้างๆกันก็จะเป็นของแม่บ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับ แม่บ่าวนิพนธ์คำตะกร้าก็สิเฮ็ด แล้วก็จั่งเป็นของ ของแม่บ่าวต๊ะ เพราะว่าเฮ็ดกันซุคนครับก็สิลองเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ ถ้าได้ผลผลิตก็ ก็จะแยก แยกออกอีกทางพุ่นก็จะปลูกอีกครับผม ทางพุ่นอีกข้างป่าบักขามทางพู้นทาง อีกสองสวนครับทางน่ะ มีบักขามอีกสองสวนทางนั้น ถ้ามันคือก็จะไปเฮ็ดทางนั้นอีก เพราะว่าปีนี้เอาลองเฮ็ดนำเขาเจ้าก่อนครับปีแรก เพราะว่าเขาเจ้าว่า เฮ็ดได้แบบ เฮ็ดแบบมีผลผลิตไวครับผมบัดนี้ แปดเดือนตัดเทื่อหนึ่งครับ ก็ดีครับก็ดี โลละสิบบาทครับผมตันละหมื่น มันตันละหมื่นครับ ก็ ลอง ลองกันได้ครับ ก็ลองลองกันเบิ่งก็ได้จักไร่ ก็ลองเบิ่งครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเราต้องท่าเบิ่งผลผลิต ของ ของคุณป้าพิษก่อนครับ เดี๋ยว ถ้าคือก็ ถ้าท่าน เอฟ ซี ทุกท่านอยากกันปลูก ถ้าอยากปลูกก็ ถามเบิ่งผลผลิตทางนี้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยว เป็นจั่งใดเดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะ เอาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ เพราะว่าบ่าวต๊ะคำตากล้าก็ยังบ่รู้ว่ามันจะเป็นไปจั่งใดเพื่อไปฮอดเวลา เวลาที่เราจะได้ขายได้ กำลังจะได้ผลผลิตจะได้ขาย เพื่อเป็นเพื่อราคาลงก็ได้ครับ เพื่อราคามันลงหรือ เราจะได้ เราจะได้หรือเราจะลุบ อันนี้แน่ ตะไคร้นี่ปลูกไว้ก็บ่เสียหายครับ ตะไคร้มันเป็นแบบของ ของที่เรา ขายจั่งใดก็ได้ ไปขายอยู่ในตลาดก็ได้ครับ ตะไคร้นี่ ก็ปลูกไม้สัก สักทองครับ ปลูกไว้ ต้นใหญ่ใหญ่ก็เฮ็ดหยังก็ได้ครับต้นสักนี่ ปลูกเฮ็ดเอาไว้ถ้าเฮ็ดเรือนเฮ็ดเถียงครับ พู้นครับ ต้นสัก หลายครับ คุณป้าเพิ่นมาปลูกไว้ครับ เพิ่นมาปลูกไว้แล้วก็เพิ่นก็ กลับกรุงเทพ กลับกรุงเทพเพิ่นก็เที่ยวลงมาเบิ่งครับ เพิ่นก็ลงมาเรื่อยเรื่อย ต้นสัก ต้นสักดันทองส่ำนี้บ่ครับ ต้นสักทองส่ำนี้ ซุมนี้นั่น คุณป้าจ้างบ่าวต๊ะคำตากล้ามาปลูก ซุมนี้ ก็ได้ ก็สินะ ประมาณได้ปี วันสองปีสามปีครับ ต้นสัก ต้นสัก ใหญ่ก็ใหญ่แล้วครับ จักหน่อยนี่ใหญ่ขึ้นมานี่ โอ้ เฮ็ดเถียงครับ แล้วก็แบบทาแล็ก งามครับ งาม ไม้ งามกว่าไม้ดู่เรา ถ้า ชมคลิปบ่าวต๊ะคำตากล้า ต่อไปครับ เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะ มี อิหยังมาแนะนำท่านผู้ชมอีก เพราะว่าบ่าวนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าได้ปลูกได้ปลูกเรื่อยๆอยู่แล้วครับ บ่ บ่ปลูกตะไคร้ก็ปลูก ปลูกมัน หรือบ่ปลูกมันก็จะได้ปลูกอั่น ผักหรือบักโมครับ เพราะว่าก็อยู่ซื่อๆบ่ได้ครับ มันก็ ผู้นั้นผู้นี้มาก็อยากให้เฮ็ดที่ว่าง ที่ว่างก็อีกปัญหาหนึ่งก็บ่อยากให้บ่อยากให้หญ้าบ่อยากให้หญ้าขึ้นอยู่ในอั่นป่าบักขามครับ ถ้าขึ้นนี่รกมันรก มันก็ได้ไถดู๋ ถ้าเราปลูกมันแก้วหรือบักโมใส่นี่หญ้าจะตาย แล้วก็เครือ เครือมันแก้วหรือเครือ หรือเครืออั่นบักโมครับ เวลาเราจะอันนั้นเราก็รื้อผ้าดางออกเราก็ผ้าเรารื้อผ้ายางออกเราก็สามารถเอาเครือมัน เอาเครือบักโมมาอ้อม มาอ้อมมันอยู่เหง้าบักโมได้ครับเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้ก็รอชมครับผม เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะปลูกหยังต่อไป เพราะว่าเราต้องถามเบิ่งผลผลิตตะไคร้ก่อนครับแนวถามเบิ่งผลผลผลิตตะไคร้ก่อน เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมมื้อนี้